ในแก่ทางวัดเรากำลังเตรียมสถานที่รองรับกับศรัทธาญาติโยมที่จะเข้ามา เรายังไม่ได้เตรียมอะไรเลยโยมก็มาทีนี้วัดเราก็เป็นวัดป่าเล็กๆรองรับญาติโยมยังไม่ได้สะดวกเท่าไหร่ ก็มีความปรารถนาดีนั่นแหละที่จะอยากช่วยเหลือหรืออยากมีเรื่องราวต่างๆก็อยากช่วยกันสิ่งที่ช่วยกันได้ก็อยาก ช่วยเต็มที่แหละแต่ว่าสถานที่เรายังไม่สะดวกในการต้อนรับสำหรับญาติโยมก็เป็นห่วงอยู่ ไม่อยากให้มันมีเหตุสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นอันนี้เราก็ดูเตรียมไว้เนาะเตรียมไว้ อย่าให้ว่าโอ้ไปทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมมีเหตุอะไรอะไรที่มันเกิดสิ่งที่ไม่ดีนะอาจารย์ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ที่เข้ามาตรงนี้ก็อยากให้รับแต่สิ่งที่ดีๆเราปรารถนา หรือเราศรัทธาญาติโยมทุกท่านรู้สึกว่าจะมาทุกจังหวัดเลย เราปรารถนาที่ จะคลายความทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์กายเนี่ยที่มาหาครูบาอาจารย์ก็เป็นเรื่องที่ดี ในส่วนหนึ่ง นี่สิ่งไหนที่ มันยังไม่สะดวกหรือทางวัดเรายังไม่พร้อมเต็มที่เท่าไหร่เราก็ จะช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเนาะช่วยเหลือตัวเองไปก่อน ต่อไปนี้คงจะได้ร่วมบุญหรือ สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ด้วยกันกับสำหรับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเลย สร้างบุญแล้วบางคนก็มา ส่วนมากจะเป็นหนี้เยอะนะ <laughs> อาจารย์ว่าจะเป็นหนี้เยอะเลยถามทุกคน เป็นหนี้ไหมเป็นเยอะไหม <laughs> เป็นส่วนมากจะเป็นทุกคนนี่ ทีนี้ถ้าเป็นหนี้จะปลดหนี้ให้หมดเลย
สาธุ
จริงจริงแท้จริงแน่นอนจริงแน่นอน อันนี้รับรองได้
สาธุ
ต่อไปนี้ก็เป็นการรับพรเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเนอะ เช้านี้เราก็ได้มาทำสร้างบุญบารมีอันสิ่งหนึ่งที่ได้มาทาน ได้ทำทานบารมีการทำบุญให้ทานเสียสละ ข้าวของเงินทองทุกสิ่งอย่างที่เรามาทำบุญวันนี้เช้านี้ ก็ได้เป็นอานิสงส์ได้เป็นบุญบารมีที่สะสมไปเรื่อยๆจนกว่าจะบุญเราเต็ม เต็มแล้วก็ความประสงค์ ที่จะได้มาดังประสงค์ทุกอย่างเลยนะถ้าบุญบารมีเราเต็ม สูงสุดก็มีโภคทรัพย์ อย่างเบื้องต้นก็มีโภคทรัพย์สมบัติมีกินมีใช้แล้วก็ อยู่เย็นเป็นสุข สูงสุดที่สุด คือพระนิพพาน ดังคำสอนของพระพุทธเจ้า พ้นออกไปจากสามโลก ในวัฏสงสาร สามโลกนี่บางคนก็ไม่เข้าใจสามโลกอย่างไร องค์หลวงตามหาบัวท่านจะกล่าวบ่อยมากที่สุดเลย สมัยอาจารย์ช่วยท่าน ทำโครงการช่วยชาติ สามโลกก็พ้นออกไปหนึ่งมนุษย์โลก ไม่มาเกิดอีกแล้ว โลกที่หนึ่ง โลกที่สองเทวโลก ภูมิของเทวดาก็ไม่ไปเกิด โลกที่สามก็พรหมโลก ภูมิของพระพรหม ก็ไม่ไปเกิด พระนิพพานนี่คือพ้นไปหมดเลย เหนือทุกสิ่งอย่างในวัฏฏะ พ้นทั้งสามโลก นี่คือสุขอนันตการ อมฤตธรรมในสุขของพุทธศาสนาท่านกล่าวไว้อย่างนี้ นี่ความประสงค์อันสูงสุด หรือความประสงค์อันยิ่งใหญ่ ของ นักปราชญ์นะ เอาพูดไปก็จะเยอะเนาะ ตั้งใจรับพรแล้วก็ รับประทานอาหารกัน วันนี้มีอะไรแจกไหมไป มีรูปภาพเล็กๆใช่ไหม เหมือนเดิมทุกเช้าเราแจกทุกเช้านะ แจกรูปภาพที่โยมมีศรัทธามาจากทางพิจิตรนู่นเขาส่งภาพมาให้ เป็นภาพเล็กๆ ภาพอาจารย์นั่งกับยืน นั่งกับยืน ก็หมายถึงรวยกับเฮง
สาธ
จริง
ุ
จริง เดี๋ยวค่อยรับรูปภาพเล็กๆนะ ได้ทุกคนเด้อ ได้ทุกคนเดี๋ยวรับพรก่อน ตั้งใจรับพรอุทิศกุศลนะ
ยะถา วะริวะหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต ดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา ติยมวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน ชตามโรธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง Balaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
สาธุ
เตรียมตัวไหว้พระพร้อมกัน